สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้จะพาทุกท่านปั่นไปออกกำลังกายไปดูเป้าหมายข้างหน้านะครับ ที่ผมจะพาทุกท่าน ไปดูกันครับ ว่าจะพาทุกท่านไปสถานที่แห่งไหนนะครับผม ด้านหน้าเป็นตลาดนะครับผม ตลาดเย็นครับกับข้าว ปั่นมาใกล้ถึง เป้าหมายแล้วครับผม จุดหมายอยู่ข้างหน้านะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับผม นู่นด้านหน้าสวยงามครับ ก็มาถึง จุดหมายแล้วนะครับผม นี่ครับจุดหมาย ปลายทาง ที่ผมพาทุกท่านมานะครับ เป็น สวนสุขภาพนะครับผม สวนสาธารณะ ของชุมชนนะครับ ที่พามาดูคือเป้าหมายนี่ครับผม บนต้นครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายครับ ชุมชน มี อุปกรณ์ออกกำลังกายหลายอย่างครับ นี่ครับดูต้นนี้ครับ นี่ครับเต็มต้นเลยครับ เมล็ดพยุงครับ เก็บได้แล้วนะครับผม นี่ครับแบบนี้เก็บได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บไปก่อนนะครับ และเผื่อท่านใดสนใจก็ เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บไปไว้ ที่ห้องก่อนนะครับผม เป็นสถานที่ออกกำลังกายของชุมชนครับ นี่ต้นนี้สุดยอดครับ แห้งเต็มต้นแล้วครับ มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะครับผม บรรยากาศอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ สวยงามครับ ท้องฟ้ายามเย็น ก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ